หมูกระเทียม
เอาเลยดีวะ
ถ้าคุณชอบกล้ามใหญ่ๆต้องเอานี้ไว้ปลาบึก
ปลาบึกปลาบึกปลาบึกมันเล่นเยอะครับ
อะไร
บอลพี่ไม่ค่อยชอบ <laughs> นั่งก็โอยลุกก็โอย
กะเพราวะกะเพรา คุณสั่งไปก่อนเลย
กะเพราหมูสับเป็นไรไม่สบายตัว
ตัวสบายดีจับตูดได้สบาย
เอาไข่ดาวไหมคะ
เอาครับไข่ดาวไม่สุกนะครับ
งานกะเพราราดข้าว
เฮ้ยเป็นลิสีดวงไอไอเอาเผ็ดเผ็ดไหมจะได้แบบระบาย
เผ็ดเนื้อวัวคุณสั่งไปเลยผมกินไม่ได้ละ <laughs> แล้วมาร้านอาหารป่าลองไม่เผ็ด <laughs> อ่า
อ่าหมูป่าไหมหมูป่า
อ่าได้ได้
อ่าหมูหมูป่า
เป็นหมูกรอบทำอะไรคะมีผัดเผ็ดผัดฉ่า
ผัดเผ็ดครับ
เฮ้ยต้มยำซะหน่อยดีกว่า
อ่าต้มยำสักนิดนึง
ต้มยำซะหน่อย
บะคังไงเราชอบไปกินบะคังอยู่แล้ว
เฮ้ยคุณเคยกินปลาบึกป่ะ
ไม่เคย
คือปลาบึกเนื้อเอ่อหนังมันจะหนากว่า
ครับ
อ๋อแต่มันคล้ายๆกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บะคังดีกว่าอย่าไปเพี้ยนเลยเรา
เอาคนเอาคุณคนก็ปลาคังดีกว่าเนาะ
เอา บะคังดีกว่า
แล้วก็ไข่เจียวที่นะแต่ว่า
ไข่เจียวกุ้งสับดีกว่าครับ
ได้ครับ
ไข่เจียวกุ้งสับค่ะ
เอาข้าวจานหนึ่งครับเพราะว่าเอากะเพราราดข้าวไปจานแล้ว
มาใกล้ๆครับเฮ้ยก่อนจะพูดอะไรเสร็จสับเนี่ยผมบอกก่อนเลยว่า หลายคนบอกว่าพี่ไมค์บางทีมันไม่ค่อยดี
อืม
คือปัญหามันเกิดจากสองอย่างเลย
ครับ
หนึ่งโทรศัพท์เก่า
อ่าด้วยโทรศัพท์เก่า
ไมค์เมยตัวรับเนี่ยอาจจะเก่าไปบ้าง
ครับ
แล้วบางทีไอตัว ไวเลสบางทีมันก็เราใช้มานานมากนะ
บางบางทีรุ่นเก่าๆงี้เว้ยเวลาเราเคลื่อนที่อ่ะเราไม่ค่อยได้ระวังมัน
อ่ามัน
ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยเคลื่อนย้าย receive กัน
อ่าไอไอตัว
อ่า
receive ที่รับเนี่ยบางทีเราเคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนไปก็มันจะไม่ค่อย
ใช่ใช่เสียงมันก็เลยเพี้ยน
เท่าไหร่ เสียงมันมีปัญหาบ่อยๆเนี่ยอันนี้คือผู้สนับสนุนรายแรกนะครับ
ครับ
ของช่องบางกอกเซียก้านะ
ครับผม
ขอบคุณมากครับตอนแรกนึกว่าจะเป็นร้านอาหารขนมหรืออะไรพวกนี้นะไม่ใช่ครับผมเป็นไมค์
อ่า
wireless ครับ
สงสัยแกคงดูแหละ <laughs> แล้วแล้วแกรำคาญอ่ะ
ขอบคุณจริงๆครับผมผมบอกเลยว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเราแนะนำก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูว่าตอนนี้กับตอนที่มีไมค์
ครับ
wireless ดีๆนะเสียงเฟี้ยวขนาดไหนนะครับผม
อืม
โอ้ย
เป็นลิขิตดวงครับป้า
ไม่ต้องพูดไม่ต้องไปบอกเขา
อ๋อ
เออ
<laughs> เดี๋ยวเผื่อป้ามีว่านมีอะไรมันมีมียามีอะไรไหมครับ
เอาบอกไหมบอกนั่งไหม
ฮะ
เอาบอก
ไม่เนี่ย ป้าทำเป็นคนพิการเลย <laughs> อันนี้ครับ Holly Land
ครับ
นี่ครับเป็นไมค์ wireless packaging คือแบบดีมากอันนี้ผมแบบยอมรับเลยของ China นี่คือแบบผมบอกเลยว่าไม่ใช่
เฮ้ยเขาสู้นะ
ไม่ใช่แบบที่เราคิดกันแบบเมื่อก่อนแล้วนะ
ของเก่าเราอะไรโหลดที่เราใช้อยู่อ่ะ
โหลดครับอันนั้นโหลดใช้กับกล้องใหญ่นะสำหรับใครที่เป็น content creator นะแล้วหาไมค์ดีๆอยู่สักตัวหนึ่งนะผมว่าอันนี้น่าสนใจแล้วเดี๋ยวเรามาดูอ่านเราดูเราดูเราดูแล้วเปิดดูเปิดมา
ครับ อืม
ดูครับ
ดูกล่อง
เปิดมา มีมีงูมีเหี้ยอะไรออกมาไหมไอ้สัส
<laughs> อันนั้นคืออะไรใบพวกใบรับประกันใบอะไรอย่างงี้ป่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ครับนี่ครับ
อันนี้เก็บไว้เดี๋ยวลงทะเบียนคู่มือ
คู่มือ แมนนวลต่างๆนะครับ
อุ้ยมีกล่องให้ด้วย
ใช่
ไอ้กล่องกล่องนี้ไม่เป็นไรแต่ว่ากล่องเนี้ยสำคัญจัดเลยนะ
ปูโฟมอย่างดี ใช่มากมาก
เพราะที่เราซื้ออ่ะเราต้องหาถุงใส่
ๆส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีแถมนะแต่ไม่รู้ใหม่ๆมีหรือเปล่ามาเปิดดูครับอยากใช้แล้วอยากใช้แล้ว
ไม่มีไม่มีแถม
ดู
มีถุงในถุงอีกมีถุงในกล่องอะไรมัน
นี่นี่นี่
อ๋อมันเก็บ ใส่อุปกรณ์
ออเดิร์ฟค่ะ ระหว่าง
อุ้ย
อ๋อ
รอ
คืออะไรครับ
กอกฝรั่ง
มา
มะกอกฝรั่ง
สวนเอง
อ๋อ
สวยน่ะฝากฝากกุหลาบสวย
อ๋อครับ
ชอบครับชอบชอบดอกกุหลาบอะไร
ใช่ใช่โบราณ ยังเอาเบาะอยู่อ่ะเบาะป้าไว้
มีเพชรสองล้านนะครับ
<laughs>
นี่ข้างในมีอะไรเนี่ยโอ้โหกันลมอย่างดีใช่อันนี้สามารถเอาไปแปะได้เลยครับ
อ่า อ๋อเป็นพลาสติกเลย
อ๋อแป๊บหนึ่งนะ
คุณใส่อย่างนี้คุณลองเอาเอาขนไก่ไปติดตรงคางนี้
สวัสดีครับ
โอ้อาจารย์อาจารย์
พี่เป้าวันนี้ อาจารย์เป้าอาจารย์เป้า
อาจารย์เป้า
มีมาให้มีแจ็คครบ
อืม
นะครับเหมาะโอ้โหผมชอบอันนี้ชิบหาย ดูเด็
อ่า
แล้วเป็นชาร์จ ยู เอส บี เห็นป่ะ
อ๋ออันนี้อันนี้คือไอ้ขั้วแบตเลยขั้วแบตชาร์จ
ในนี้เขาจะมีให้ ยู เอสบีซี ใช่ ปึ๊บเปิดมาดูครับ
เชี่ยหน้าตาล้ำอ่ะ
โหดสัตว์อยากจะใช้แบบ
นั้นต้องลองลองใช้เลยดีกว่า
สดๆแล้วดูหน้าตา receiver นะครับวันนี้เราจะไม่ลงพวกเทคนิคนะอ่าปิดเปิดตรงนี้
อืม
แล้วที่เฟี้ยวคืออะไรครับ มีช่องหูฟังครับสาย แล้วก็ติดที่เป้าเข้าไปเอ๋
อ่าพี่เป้ากันลม
เปิด ไม่ติดง่ายด้วยนะไม่ได้แบบ
แน่นปะแน่นอยู่นะ
แน่นแน่นเลยอะ
เฮ้ยมันเหมือนอันเนี้ยเป็นอะไรวะแม่เหล็กนะเว้ยใช่ป่ะ
ถ้าแปะกับกระดุมหรือนี่ไงใช่ด้วย
นี่ไง <laughs> แน่นไปเหี้ย
ไอ้สัตว์ทีนี้คาราบาวมาเลยความเหงาเป็นเจ้าบวกเจ้าลบ
<laughs> อ่า
ปึ๊บ นี่ครับ
อย่างนี้ดีนะแบบเวลาเราเราเดินทางอ่ะ
ข้างใน ชาร์จอันนี้ไปด้วยชาร์จนี้ไปด้วยนะครับไม่ต้องหาปลั๊กใช่ป่ะเอง
ใช่ อืม
อ่าลองกดเปิด
กดค้างเปิด
ปึ๊บ โฮลี่นะครับ
เมนูกดนี่
อ๋อนี่ปุ่มเมนูกดปึ๊บ
ใช่
คุณลองสไลด์
แล้วก็ทัช อาจจะสไลด์ไม่ได้เน้นกดที่ฟังก์ชันเลย
อ๋อเน้นกดที่ฟังก์ชันไปเลยแล้วถ้าเราจะออกกดเมนูเหรอ
ใช่ ออกกดตัวนี้
อ๋อโอเค
นี่
ออกไปเรื่อยๆออกไปเรื่อยๆ
ใช่ออกไปเรื่อยเฮ้ย
อ่ามาถึงตรงนี้ฮะเพราะฉะนั้นนับหนึ่งสองสามแล้วเราจะใช้ไมค์นี้นะหนึ่งสองสามไปครับ
ครับ ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
เหรอครับ ที่มันสุดยอดคือหนึ่งในตัวมันเนี่ยมีโหมดปรับ อี คิว ด้วยนะถ้าคนเสียงแหลมเสียงทุ้มอะไรอย่างเงี้ยสามารถชดเชยได้ประมาณนึงคือเขาบอกเลยเป็น
ครับ
professional quality ไมค์เลยอะ
เฮ้ยแต่ถ้ามี อี คิว อ่ะมันเดือดอยู่แล้วนี่
สุดยอด Hollyland นะครับผมน่าจะเป็นไมค์ที่มา support ชาว creator แหละ ผมว่าหลักๆนะ
อืม อืม
น้ำหนักของทุกอย่างวัสดุแม่งคือแบบพรีเมียม
ดีเลยอ่ะ
ดีดีนะครับเอาถ้างั้นเดี๋ยวเรารอไหม
หรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก่อนรอเรายังไม่ได้บอกว่าเรามาที่นี่ยังไงอะไรยังไง
ครับ
ที่นี่คือร้านอะไรพี่
ร้านสมเกียรติอาหารป่า
อยู่ตรงไหนพระรามห้าเหรอ
ใช่เส้นพระรามห้าตรงนี้เขาเรียกเส้นอะไรที่เราผ่านบ่อยๆอ่ะ
เฮียไม่รู้แต่ว่าเรา search มามันคือนนทบุรีอ่ะ
ราชพฤกษ์เอ้ยไม่ใช่ราชพฤกษ์อ่ะ ใช่เลยเลยท่าน้ำนนท์มาหน่อยอ่ะเลยขึ้นสะพานมาใช่
ใช่ป่ะ แต่เราไม่รู้ว่ามันเรียกพระรามห้าหรือเปล่าไง
แต่ search พระรามห้าขึ้นเลยนะ
หรอโอเคร้านนี้นะครับหลังจากที่เราไปกินเบอร์เกอร์มาแล้วพี่แทนบอกว่าเฮ้ยพวกคุณชอบกะเพราเหรอผมมีกะเพราร้านหนึ่งที่ผมให้เป็น
เออ อืม
the best ของผมเลยแล้วพี่แทนเป็นนักกินระดับประเทศหรือว่าเป็นนักชิมเขา
อ่าเขาเป็นนักชิม
เขาเป็นนักชิมระดับประเทศเลยประสบการณ์การกินคือแบบก็ต้องยอมเขาอะใช่ป่ะที่นี่คือกะเพราที่เขาบอกว่าล้มยากที่สุดเจ้าหนึ่งเท่าที่เขาเคยกินมา
สำหรับตัวเขานะเขาบอกเนี้ยสำหรับเขา
สำหรับตัวเขานะสำหรับตัวเขานะเขาบอกว่าคุณลองไปกินดูดิหรือว่าไปรีวิวให้คนดูหน่อยแล้วเราสายกะเพราเฮียช่องนี้ใช่ป่ะ
ใช่
จะเป็นอย่างที่พี่แทนบอกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกัน
นี่
ไม่ใช่หมูป่า
หมูป่าผัดเผ็ด
อ๋อหมูป่า
อันนี้อันนี้แก้ลิสีดวงไหมครับไม่ไม่ได้แก้
ไม่รู้มันจะแก้เฮียอะไรเผ็ดขนาดนี้พบแพทย์ศิริราช
อ่ะ
<laughs> ช่วงช่วง
<laughs>
ผมขอดมกลิ่นก่อนนะ โอ้โห บอกตรงๆกลิ่นไม่กล้ากินเลยอ่ะ
พี่แทนกระซิบผมว่าร้านเนี้ยมึงชอบกินเผ็ดมากใช่ไหมร้านนี้ตอบโจทย์เมื่อกี้ผมไม่ได้บอกว่าเผ็ดระดับไหนนะ
ก็คือเขามีความเผ็ดระดับ standard ของเขาอะเพราะว่าอาหารป่ามันต้องสู้อะพวกพริกพวกอะไรพวกนี้ใช่ปะล่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยนท่าก่อน
ครับ ใช่ มันนั่งได้ทีละข้างนะข้างละสิบห้าที
ใช่แต่ผมขอลองชิมก่อนแล้วกัน
ได้ ถ้าใครย้อนไปดูคลิปเก่าๆเราอะยังไม่มีใครล้มอาหารป่าที่สิงห์บุรีได้นะสำหรับผัดเผ็ดหมูป่าสำหรับผมนะ
มาคุณดู คำเดียวเท่านั้นครับ
ขึ้นเลยเหรอ
แต่ว่าไม่ได้ขึ้นแบบโหดนะ
อืม
แม่งร้อนร้อนเครื่องแกงอะ
เขาบอกที่นี่เผ็ดจัดเลยอะป้า
ถ้ากินเผ็ดจะอร่อยมากถ้ากินเผ็ดนะ
หรอ
ถ้าเรากินไม่เผ็ดเราจะไม่ไหวอ่ะ
ป้าว่าผมเหมาะหรือยัง
มึงจะเหมาะได้ไงป้ายังจะหาเบาะให้มึงอยู่เนี่ย
ผมให้คุณลองกินไอ้นี่หน่อย
อ่ะเดี๋ยว
หนึ่งนะนี่ครับ โอ้ เป็นไง
ผมบอกเลยรสชาติที่เล่าเป็นกับแก้มอะไรดีเลยเนี่ย
ใช่เลยฮะ
อืมถ้าคุณกินไอ้พวกนี้เข้าไปก่อนทีแรกเลยใช่ป่ะ
แป๊บนึงนะ
แม่งจะยิ่งเผ็ดเลยเว้ย
ไอ้พวกพริกไทยเลยพวกนี้ฮะ
พริกไทยสดอ่ะเออ
แล้วดูครับ พวกเครื่องเนอะสมุนไพรก็เนอะ
อืม
คือแบบแม่งโคตรแบบโคตรแน่นอะ มะเขือเหรอ
ใช่มะเขือแต่เอ๊ะทำไมมันลูกเล็กจังวะ
มะเขือ มะเขือเปราะว่ะกระเทาะหน้าแว่นว่ะใครเลยออกแอนเอา
มะเขือเปราะ เบาะฉันอยู่ไหน
<laughs> บอกฉันอยู่วัดโอ้ย
แต่หนังอะไม่เหนียว
กรอบเนอะ
อืม
เฮ้ยคุณว่าหนังกรอบป่ะผมว่าหนังกรอบ
หนังกรอบ ไม่ใช่มะเขือ
อะไรอ่ะ
มันเป็นอะไรไม่รู้เว้ยเปรี้ยว
จริงเหรอ มาดันปะวะน่าจะมาดันป่ะแต่ว่า
ๆเฮ้ยเริ่มมาเว้ยเริ่มมา
มาป่ะเฮียโคตรโหดอะคุณว่ารสชาติเป็นไงผมว่าแม่งโคตรกลมกล่อมอะ
หอมกลมกล่อม
เนอะเป็นรสชาติที่แม่งโคตรจัดด้วยแต่แม่งโคตรกลมกล่อมด้วย
อืมมันจะปี๊ดขึ้นมาเลยอย่างเดี่ยวๆเลยอะไม่มีอะไรตามมาเลย
มันจะปี๊ดขึ้นมาเลย ปี๊ดปี๊ดเนี่ยตอนนี้ปี๊ดขึ้นมาแล้วปี๊ดขึ้นมาแล้วปี๊ดขึ้นมาแล้วเป่งเป่งมาแล้ว
อ๋ออันนั้นปี๊ดลงเนี่ยไม่ได้ปี๊ดขึ้น
ต่อไปจะไปเหระครับนักชิมระดับประเทศเขาแนะนำนะ
ครับ
ถ้างั้นเราลองเราดมกลิ่นหน่อยนะดมเนี่ย
เฮ้ยแต่แห้งดีเนาะ
แห้งมาเลยว่ะเฮ้ย
มันเหมือนกะเพราคั่วเลยอะ
เออเออใช่พี่พูดถูกว่ะ อันนี้แหละกลิ่นกะเพราหอมชื่นใจ
เฮ้ย กะเพราแดงว่ะเมื่อกี้เห็นก้านแดงๆอยู่
เหรอ นี่บอกว่าวะ
ใช่ใช่
ลองหน่อยกันนะ
เฮ้ยช้อนเดียววางเลยเหรอคำเดียวเอง
เผ็ดจริงถ้าคุณกินคำนี้หมดจานนะเราอาจจะต้องจัดลำดับแรงกิ้งใหม่ของกะเพราเรานี่ครับ ผมกินแค่นี้พอนะ
อ่า
เปิด นี่นะ ไอ้เหี้ยนี่ยังไม่ได้ใส่น้ำปลาพริกเลยนะ
เฮ้ยแล้วอีกอันที่พี่แทนบอกว่าน้ำปลาพริกเขาอร่อยด้วยเพราะมันเป็นพริกขี้หนู
ใช่ป่ะ เป็นน้ำปลาพริกแบบไอ้นี่นะ
โบราณ
โบราณใช่ไหม
เออเพราะมันมีกระเทียมมีอะไรด้วยเนาะ
ผมขอลองนะนี่นะใส่ไปแล้วนะ
เพราะปกติเผ็ดเผ็ดคุณไม่สู้นะแต่อันเนี้ยคุณสายตาคุณสู้อยู่นะ
เรากินกะเพรามาเรามีที่หนึ่งสองสามสี่ห้าในใจถูกป่ะ
อืม ครับ
คุณลองกินอันนี้ก่อน คุณลองกินอันนี้ครับ
ผมขอเปล่าๆเลย
คุณซัดเปล่าๆเลย
เดี๋ยวนะเปล่าๆถือว่ารสชาติเผ็ดมาไวอยู่
โคตรไหวไหวเหี้ย
มาไวมาไวอยู่ และเป็นกลิ่นกะเพราที่ที่ไทยแท้ของแท้แน่นอน
ไอ้เหี้ยโคตรดีโอ้ยโอ้ยโอ้ยแป๊บนึงนะโอ้โหเหี้ยมามามา
มาแล้วมาแล้ว
เอาเด
เฮ้ยรสชาตินี้ผมชอบว่ะ
เอาเด
เฮ้ยแต่ผมชอบนะอร่อยมากเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยโคตรสัตว์เนี่ยแป๊บนึงครับนี่ครับ
แล้ว ขอพริกขี้หนูตามอีกนะ
แล้วดูดูดูพริกขี้หนูพริกขี้หนูตามไป
โปะหนึ่งคำ อืมโคตรกลมกล่อมแล้วแม่งเผ็ด
ไอ้เหี้ยดีสัตว์
มันเหมือนแบบคั่วเลยอะคั่วหมูสับ
มันมันคือผัดกะเพราที่ คั่วจนแห้งจนแบบแม่งหอมผมบอกเลยว่า
ติด top เลย
top สำหรับผมนะเอา top ห้าออกเลยคุณต้องเลือกหนึ่งสองสาม
อันนี้ติด
ติดเนอะ
ติด
โอ้ยเหี้ยอ่ะเดี๋ยวผมขอลองกินกับไข่ดาวนะปึ๊บ แล้วก็น้ำปลาพริกหน่อยนึง
อ่า
ปึ๊บ
แล้วสังเกตว่า เขาไม่มีไข่แดงมาช่วยคุณได้นะไข่แดงเขาเกือบสุกนะ
ใช่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ ใช้พริกอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยเผ็ดชิบหาย อื้อหือ ตอนแรกอะผมนึกว่าแม่งจะเค็มไปเว้ยแวบแรกเลยนะ
เพราะเราชิมเปล่า
แวบแรกนึกว่าแม่งจะเค็มแต่พอกินแบบเสี้ยววิอะหวานแม่งขึ้นมาพอหวานปุ๊บกลมกล่อมแม่งตามมาเลย
ๆอ่า อืม
พอกลมกล่อมตามมาไอ้พวกแบบไอร้อนแม่งตามขึ้นมาอีก
อ่าอ่าใช่ถ้าพูดนี้ใช่เลย
ว่า ตอนนี้นะผมว่าแม่งเตะกะเพราม่านรูดลงเลยนะเนี่ย
ความโบราณแล้วก็ผมว่าวิธีการอ่ะ
แล้วเขาใช้หมูสับด้วยไง
ใช่หมูสับมือ
ผมถึงว่าทำไมพี่แทนแม่งชอบ
อืม
มันไม่ใช่กะเพราที่ติดหวานไม่ใช่กะเพราที่เผ็ดแต่พริก
อืม
พร่ำเพรื่อที่มันมีอะไรก็ไม่รู้อีกแล้วอะ
ถ้าเป็นพ่อครัวรุ่นเก่าเว้ยเขาจะทำกับข้าวที่มีเค็มนำนิดนึงเพื่อให้ไปโดนข้าวแล้วพอดีเฮ้ยร้านนี้ร้านนี้ทำ
อร่อยสัตว์ เฮ้ยพี่พี่ไม่รู้ว่ากล้องอะมันจะเห็นหรือเปล่านะ แต่ว่าในหมูอะมันจะมีแบบ
มันเหมือนมีอะไรเคลือบอยู่ใช่ป่ะ
ใช่ ไม่ไม่ในกล้องเห็นป่ะไม่รู้
เห็นเห็น
มันจะมีอะไรเคลือบอยู่ก็ไม่รู้เว้ย เนี่ย
โอ้โหอยากเข้าไปดูแกทำเลยอะ
การรู้สูตรมันไม่ใช่หน้าที่เราหน้าที่เราคือแม่ง
แดกให้อร่อย
มามาแดกให้อร่อยอะแล้วแบบเราชอบหรือไม่อะนะ
อืม
เดี๋ยวเหลือไข่เจียวกับ ไอ้นี่ใช่ ไอ้กะเพราเนื้อของคุณใช่ป่ะคุณคุณดูหน้าตาไข่เจียวก็ดิ
กะเพราเนื้อ
เฮียเหมือนคุณยายทำอะ
เนี่ยผมชอบไข่เจียวที่มันโรยต้นหอมอ่ะ
เนี่ยชอบมากใช่
ไม่ค่อยเจอนะไข่เจียว
เฮียเหมือนยายทำเลยอะชอบมากเลยอะหน้าตาแบบเนี้ย
สังเกตว่าถ้าเราไม่ทำเองอ่ะ
เฮียดีมากอะ เดี๋ยวผมขอกินสักทีวะมันต้องกินกับข้าวนะไข่เจียวนะ
ใช่ไข่เจียวกินกับข้าวดีกว่า
โหแล้วแบบเด้งๆเลยดูคุณคุณดูดิ
อืม
หนาเนอะหนาเด้งเลยอะ โอ้โห
เฮียแต่พอหน้าคุณฟินมากนะวันเนี้ย
โอ้โห
โอ้โห
ไข่เจียวโคตรฟินแต่ว่าต้มยำผมเฉยๆนะ
เอาเหรอขอขอขอลองหน่อย
ใช่ คือมันไม่ใช่ไม่อร่อยนะแต่หมายถึงว่าผมอาจจะไม่ได้แบบกินต้มยำมาเยอะขนาดนั้นไง
อ่า
คุณลองไข่เจียวดูหน้าตาไข่เจียวดิ
ไข่เจียวไม่ต้องตรงกลาง
บางคนชอบกรอบๆเพราะมันกรอบใช่ป่ะ
อ่าแต่ตรงกลางมันจะอุดมไปด้วยแบบทั้งต้นหอมทั้งอะไรเงี้ย
อ่าความครีมคุณลองกินก่อน
รสชาติ โอ้โห
ไข่เจียวโคตรดีอร่อยสัตว์
ไข่เจียวโบราณอ่ะ
เจอ
อันนี้คือไข่เจียวโบราณ
เออ
คิดเหมือนกันปะไอ้เหี้ยไข่เจียวนี่แม่งต้องโดนกะเพราอ่ะ
ไอ้เหี้ยหอมมาก
กูเอาทั้งขอบเลยแล้วกันนะ
เออคุณตักขอบๆไปดิ
บ้าดีเดือดมันโปะกะเพราไปเลย
ใส่ไปดิรออะไรอ่ะ ใส่ไปดิ
อืม
ไอ้เหี้ยโคตรดี
ไข่เจียวเขาไม่ต้องกินซอสก็ได้
ไม่นึกถึงซอสอ่ะ
อืม
โอ้โห
ก็ดีอ่ะ
มันไม่ใช่ง่ายๆนะคุณกินไข่เจียวแล้วไม่นึกถึงซอสอ่ะเพราะว่าเราโดนปลูกฝังมาแบบมึงต้องโรยเหี้ยสักอย่างหนึ่งอ่ะแต่ไอ้เหี้ยนี่คือแบบมันไม่ต้องอ่ะ
อืม ไม่ต้อง
สุดตีน
ผมว่าร้านเนี้ยตอนเย็นคนเยอะแน่
ชอบมากอ่ะ
กะเพราแม่งหายเผ็ดแล้วเว้ยแต่ว่าแม่งยังหอมอยู่เลยอ่ะในปากอ่ะ
เนาะคือแบบเราไม่ได้แดกไข่เจียวอย่างนี้มันนานแค่ไหนมึงจำไม่ได้แล้ว
โห ใช่
มึงจำไม่ได้แล้วไข่เจียวอย่างเงี้ยได้อารมณ์สุดแต่ไม่อร่อยเท่านี้คือเมื่อก่อนคือหน้าร้านเกมหน้าร้านเกมเพย์สองหน้าร้านเกมคอมอันนี้คือ
อืม
รสมือคุณย่าเลยอะอย่างนี้เลย
ของแท้เลยดีกว่า
รสมือคุณย่าเลยอะ
เฮ้ยผมสังเกตอันนี้อันกะเพราก็โบราณอันนี้ก็ผัดแบบโบราณ
ใช่ผัดโบราณอันนี้ก็โบราณอีกแม่งลืมลิสีดวงไปเลยเมื่อกี้ว่าโอ้โหไข่เจียวต้องเล่นลืมลิสีดวงไปเลยอะ
ไอ้เหี้ยแต่กูถูกใจนี่ว่ะกะเพรา
ติดหนึ่งในสามนะ
ผมว่าตีคู่กับมารูดคือที่ไม่ให้เชฟมาทำเป็นพ่อครัวทำอะ
ไปมาก ใช่ป่ะ
เออ
เราต้องอย่าลืมว่านี่คือพ่อครัวหัวป่าของจริง
ครับพ่อครัวเนี่ยเป็นประสบการณ์
เนี่ย รสมือประสบการณ์ล้วนๆนะครับผมแล้วก็เห็นร้านเป็นเพลิงเนี่ยแต่ว่ารสชาติแม่งคือแบบทะลุทะลวงเหี้ยๆกะเพราผมให้สามจับครึ่งอะ
อืมหน้าเลย ผ่านจับครึ่งอ่ะ
ได้สมเกียรติพระรามห้า
สมเกียรติอาหารป่า
อาหารป่า
ใช่
สมเกียรติอาหารป่าเลยครับแล้วถ้าใครเคยกินร้านนี้ชอบเมนูไหนเม้นไว้หน่อย
อืม ครับ
แล้วถ้าใครเคยกินกะเพราเหมือนเราเนี่ยชอบหรือไม่ชอบยังไงฝากเม้นหน่อย
ครับ
แต่พวกผมแม่งเฮี้ยแม่งชอบว่ะแม่งดี
ผมชอบเลยกะเพรา
ดีดีแบบดีดีเลยอ่ะ
และผมชอบอีกอย่างคือป้าเขาใส่ใจด้วยป้าเขาใส่ใจคุณนะเขาจะหาบ่อหาอะไรมาให้คุณนั่งด้วยไง
ใช่อย่างที่ผมบอกเขาไม่มีเพชรสังวาส
เขาไม่มีว่านโบราณ
ไม่มีว่านโบราณจริงๆผมแค่สี่จับนะ
ติดที่ว่าน
ติดที่ไม่มีว่านเพชรสังวาสครับ
อย่างเดียว
อย่างเดียว
สงสารป้าชิบหาย
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างวันนี้
ครับ
ขอบคุณมากครับ
Holly Land
My Wireless นะครับที่มาเสริมคุณภาพ
ครับ
ให้เราได้ใช้เสียงดีๆกัน
อืม
นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวถ้าเป็นโทรศัพท์นะครับอยากให้เราลองใช้ถ่ายคลิป
ครับ
รบกวนนะครับสปอนเซอร์รายแรกเข้ามาแล้วนะครับเป็น Holy นะครับผม
ครับ
Holly Land
ครับ
นะครับผมเป็น My Wireless สำหรับใครที่อยากจะทำ creator และใช้ไมค์ดีๆนะฟังก์ชันครบอันนี้แม่งใช่ <laughs> อันนี้แนะนำเลยถ้าใครอยากสนับสนุนอะไรก็ติดต่อที่อีเมลนะ
ครับ
ข้างล่างนะครับผมขอแดกต่อดีกว่าพี่
ไป
ไม่ไหวแล้วไป สวัสดีครับ